สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคน พระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า พระอาทิตย์ขึ้นอย่างงามเลยค่ะ ฉันจะพาไปชมน้องหมามื้อนี้ ก่อนอื่นเลยค่ะ บอดี้การ์ดเฝ้าบ้าน รถถังเนาะค่ะ บางมื้อเพิ่นก็สิมานอนนี่ บางมื้อเพิ่นก็สิไปนอนบ้านทวดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ รถถัง สวัสดีค่ะ นี่บอดี้การ์ดเฝ้าหน้าบ้านค่ะพี่น้อง นาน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 ไหนน้องไปไหน น้องไปไหน อุ้ยอุ้ยอย่าทับแม่ อย่าทับแม่ นั่นรถถัง ต้องมาเปิดประตูให้นางซุมื้อตอนเช้าค่ะ เดี๋ยวเปิดประตูให้นางแล้ว เดี๋ยวอันจะไป ขออนุญาตเปิดประตูให้นางแป๊บ นี่ทำไมเนี่ย อ๋อ เห็นมันค่าค่ะพี่น้อง เบิ่งพระอาทิตย์ค่ะพี่น้อง พระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าๆ ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> ไปหาหม่องเยี่ยวหม่องหยังเพิ่นเนาะ ต้องเปิดให้นางซุมื้อตอนเช้าเนาะ รถถัง รถถังเป็นหมาผู้ชาย ว่างั้นพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า สวยงามค่ะ ไป อันดับที่สอง จะพาไปชมเด็กน้อยกัน เด็กน้อย เด็กน้อยอยู่ไหนวะ เด็กน้อย ตื่นเช้าขึ้นก็หุงข้าวเนาะ หุงข้าว เดี๋ยวนี้มีสาม ต้องรับผิดชอบสามชีวิต หมายถึงว่าต้องเฮ็ดกับข้าวให้เขา หุงข้าวให้เขาเนาะ เพราะว่าน้องหมาเนาะค่ะ เพราะว่าอันบ่อันนั้น บ่อยากให้เขากินอาหารเม็ดเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าแท้จริงอะ อาหารเม็ดน่ะ จ๊ะเอ๋ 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 โอ้ย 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 สวัสดีครับก่อน แม็กกี้ แม็กกี้ เบิ่งดีล่ะค่ะพี่น้อง คันมากอะ นี่จังซี่แหละ บ่ได้เห็นกันดอก แม่น เขามากอด เขามาเลีย บ่ได้ เบิ่งนี่มาเข้าวิดีโอสิ นี่ อันนี้แจ็คกี้ แจ็คกี้ค่ะพี่น้อง นั่น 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 และมุดหน้ามุดหลัง นั่น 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 เบิ่ง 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 ต้องมาพี้ มาพี้ ประจำ คือต้อง คือตื่นเช้าขึ้นก็สิกินเลยค่ะพี่น้อง เอา มานี่ มานี่ มาโชว์ตัวหน่อยสิ มามี่โชว์ตัวหน่อยสิ เบิ่งอยู่ซื่อแน่ เออ เอา นี่ กล้าบ่ กล้าโดดบ่บัดนี้ แบ็กกี้ เอา แจ็คกี้ แจ็คกี้ บัดนี้ แจ็คกี้ เป็นวนๆอยู่ค่ะพี่น้อง นั่นนั่นนั่น สวัสดีตอนเช้าค่ะเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนตอนเช้าก่อน ไหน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  หิวค่ะพี่น้องอยากกิน เอายังไงก็กินเหมือน อันเลี้ยงเขาเสาเว้นแรงเนาะค่ะ นั้นอย่าโดดนะลูกเดี๋ยวขาหักนะนี่ คันบ่เอาขึ้นยังสิก็สิบ่ได้เมืองค่ะพี่น้อง แต่บ่กล้าโดดดอกเออเออเอาเอาเอา เอาบ่ฮู้อยู่ได้ เป็นจังซี่ล่ะค่ะ อัน <laughs> เดี๋ยว <laughs> แบ็คอันแจ็คกี้ค่ะแจ็คกี้ แจ็คกี้ แจ็คกี้สวัสดีครับ นี่แบ็คกี้ พี่รถถังออกไป พี่รถถังออกไป survey แล้วเช้าๆ พี่รถถังกับซีแลน แลนเล่นนะฟาร์มไปหาอันนั้นเนาะค่ะพี่น้อง อันเพิ่นห่วงอยู่ได้เพิ่นห่วงน้องเนาะ เวลาเข้ามาหาน้องหาหยังค่ะเวลาเพิ่นอยู่กัน รถถัง บ่กล้าโดดลงดอกค่ะยานเจ็บแบ็กกี้สวัสดีครับไหนแบ็กกี้สวัสดีครับสิลูก แบ็กกี้สวัสดีครับสิแจ็คกี้ด้วยสวัสดีครับ หิวแล้ว <laughs> ผมหิวแล้วนะครับ ผมหิวแล้วนะครับป้าอันผมหิวแล้วนะ นี่ไหน ไหนมึงค่ะงามเลยเนาะค่ะพี่น้อง มาข้างถนนเนาะ เฮาก็เลี้ยงซ้ำที่เฮาเลี้ยงได้เนาะ อันให้กินนมแค่2 มื้อนะคะพี่น้องหลังจากนั้นอันก็ เฮ็ดข้าวให้กินตลอดค่ะพี่น้อง นะ แบ็กกี้แจ็คกี้แบ็กกี้แจ็คกี้ไหนลองนั่งลงสิเออโอ้ยฉลาดมากเลย หมาอะไรฉลาดฉลาดนั่งลงสิลูกโอ้ย good boy good boy good boy ไหนแจ็คกี้โอ้ยนั่งลงเรียบร้อยเลย good boy good boy น่ารักมากลูกน่ารักมาก ในเดือนก็กว่าเองเนาะค่ะแต่ว่าตัวใหญ่เนาะ เมื่อวานน่ะอันไปบ้านทวดเนาะ อันไป พาตอนกลางเว้นอันพารถถังไปไว้อาหารเนาะเพราะว่ารถถังมันมักแลนออกกำลังกายแล้วก็ ขากลับอันก็เอารถถังกลับมานำเนาะค่ะมึงเป็นแนวค่ะพี่น้อง จ้า ครับผม ครับผม โอ้โหความอยู่ในนี้เฮาเว้านำ <laughs> มาไทยออกว่าท่านเหมือนอยู่ว่าท่านได้พาไปหาหมอเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าอันกะอาบน้ำใส่แป้งใส่หยังอันมัดให้มัดเทปอยู่เนาะค่ะ แล้วก็ บ่ทันได้พาเพิ่นไปหาหมอเดี๋ยวก่อนอีกสักพักก่อน คือแบบบ่ทันได้ว่างอีหลีอยู่เนาะค่ะ ว่ามื้อวานเนาะค่ะพาอันนั้น หมายถึงว่าพารถถังไปไว้หั้นเนาะตอนบ่ายเราก็มารับเพิ่นบัดนี้เพราะว่ารถถังเพิ่นเป็นคนมักแล่นเล่นออกกำลังกายเนาะบางเทื่อเพิ่นมาอยู่นี่ หลายเพิ่นก็บางเทื่อเพิ่นก็สิแล่นลัดไปบ้านทวดไปนอนอยู่บ้านทวดเองเนาะค่ะ แล่นลัดทุ่งไปมันเลียเลีย แจ็คกี้เลียอะไรลูก แจ็คกี้เลียอะไรครับเดี๋ยวป้าอ่านหุงข้าวอยู่เดี๋ยวได้กินข้าวนะครับ นะนั่งลงเร็วนั่งลงนั่งลงเร็ว นั่งลงอ่ะไหนนั่งลงนั่งลงโอ้ย good boy good boy ลูก good boy ไหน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  แบ็กกี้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  อันนั้นอันรู้สึกว่า ตอนกลับมาจากบ้านทวดน่ะเพราะว่าเราเอาหมามาจากบ้านทวดเนาะน่าจะเป็นตัวนั้นอาจจะเป็นแม่หมาเนาะมันสีขาวแล้วพ่อเป็นสีดำเนาะค่ะพี่น้องแล่นไล่เฮาในรถน่ะสงสัยอาจจะไล่รถถังมากกว่าเนาะอันว่า พากันเว้ากับพ่อใหญ่นี่ว่าเอ้ยหรือว่าเขาจะอันนั้น พ่อกับแม่เขาสิได้กินบอกว่าเฮาเอาลูกหมาเข้าไปตอนไปเอานะแม่เขาบ่อยู่เนาะค่ะพี่น้องเป็นหมาข้างถนนโอ้ยง่วงนอนแจ็คกี้ง่วงนอน ในเดือนกลัวแล้วนะคะเดือนกับอีกบ่จักมื้อ อะจีจีจีตาฮักค่ะพี่น้องตาฮัก แหมโชว์หล่อหน่อยสิแบ็กกี้โชว์หล่อหน่อยโชว์หล่อหน่อยเหรอ วันนี้ป้าอั๋นทำอะไรให้กินดีวะ วันนี้ป้าอั๋นจะทำอะไรหัวใจไก่ ผัดหัวใจไก่ใส่น้ำนิดนึงเนาะแล้วก็ใส่เกลือนิดนึง อันบ่อยากให้หมากินหัวอาหารเม็ดเนาะค่ะเพราะว่า อันรู้สึกว่าหัวอาหารเม็ดมันบ่นั่น มันบ่ ดีต่อหมาเนาะเพราะว่ามันเป็นอาหารที่แบบว่าแปรรูป แท้จริงอาหารแปรรูปซุอย่างเราบ่รู้ว่าเขาใส่อิหยังแหน่เนาะ คือการกินข้าวหรือว่าอะไรหรือว่าอาหารเราเฮ็ดอาหารให้หรือว่าอะไรที่มันเหลือจากการกินของเราเนาะ เราก็ให้เขากินยังดีกว่าเนาะขนาดคนเราก็ยัง คือแบบก็ยังมักอาหารสดกินอาหารสดแบบนี้เนาะเขาจะได้มีความสุข แจ็คกี้แจ็คกี้ โอ้ย good boy good boy ไหนนั่งลงนั่งลงกันลูกโชว์หล่อกันสิเดี๋ยวถ่ายรูปโชว์หล่อกันเดี๋ยวถ่ายรูปนะเดี๋ยวป้าอั๋นไปทำกับข้าวแล้วนะลูกนะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายแบ็กกี้บ๊ายบายแจ็คกี้ เดี๋ยวจะเอาลงวิ่งรอบเลยวิ่งรอบเลยเดี๋ยวป้าอั๋นไปทำกับข้าวก่อนหุงข้าวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะได้กินข้าวแล้วครับพี่ถังก็หิวข้าวแล้วเหมือนกัน พี่ถังออกไปวิ่งเล่น บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายไอ้ มือ hand hand shake hand shake hand หน่อยลูก shake hand เอออ่ะ shake hand shake hand อ่ะโอ้ shake hand shake hand shake hand ครับ shake hand ป้าอั๋น shake hand บ๊ายบายบ๊ายบาย